สวัสดีครับกับ อี พี ที่สามของมื้อนี้ครับ มา พร้อมซูซีแล้วครับพร้อมซูซีแล้วรถสาวน้อย เพชรบ้านแพงครับรถแห่สาวน้อยเพชรบ้านแพงหลังจาก ที่บอกพี่น้องไปว่า เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วเช็คเรียบร้อยแล้วบัดที่นี่ก็ เตรียมซูซีครับ ไอ้ก๊อฟอะก๊อฟ ผ้าเต็นมันไม่ขึ้นได้แค่นี้เดียว ผ้าเต็นข้างหน้าเนี่ย
ดึงขึ้นได้อีกหน่อยนึง
ดึงขึ้นไปเองนะมันบังเสียงกลางไปบัก ตูนดังเสียงกลางไปแถบนึงมันน่ะ ดึงขึ้นไปอีก เฮ็ดหน้าลงไปคือยังอันมูนั่นก็เลี้ยวไปแล้วนั่นปิดแม่นเหล็กปิดไว้รถ ยังบ่ได้หาผ้าเปลี่ยนมากลางยากเนี่ย เฮ็ดให้พากันเฮ็ดแต่ก่อนเนาะแนวสมัยตะกี้เนาะก็เฮ็ดตะแกรงใส่ เฮ็ดลายให้มันงามเลยนี่บ่ต้องการความงามครับความการความแบบ ต้องการความแบบ สะดวกสบาย ปิดไว้รถเอาแผ่นเหล็กก็ปิดเลย เวลายามนั้นก็ปิดไว้ยามนั้นก็อีไส้ก็ กดปั๊บก็ เงื้องขึ้นรถสบาย สบาย ไอ้ไอ้ไอ้คอร์ดเสียบเสียบถูกต้องแล้วมั้ย เสียบตามที่กูบอกแล้วมั้ย ใช่ บอยสายน่ะสายแพ้น่ะสายชิ้นน่ะมันมันตรงปะ เออตรงแล้วก็ลองลองเปิดลองมึงกัน ลองเปิดลองมึงกันว่าว่ามันเป็นยังไง นี่ครับ จำตัวซูซีเรียบร้อย เอาเวอร์ใส่งานได้หมดทุกตัว มา
นี่นะครับรถสาวน้อย ลำแพนเต้ยเสด็จครับ ดังหมดแล้วครับตอนนี้กำลัง การสร้างกำลังจูนครับ นี่กำลังจูน เราพาไปเบิ้งครับ นี่เสียงกลางเสียงกลางกระดังครบหมดแล้วครับ เสียงกลาง อันนี้เบสครับอันนี้ เช็คก้อนจูนครับ กี้นี่เช็คล้อมันนี่เช็คไล่แต่ละชแนลเบิ่งครับว่ามันนี่ดังครบบ่ อืมเสียงแหลมครับอันนี้เสียงแหลม นี่อาจารย์สร้างกำลังไล่เช็คก้อนนี้จูนครับ อืม ตอนนี้กำลังเริ่มจูนแล้วครับเริ่มจูน ดังดังครบครับลูกพี่ ดังครบครับดังครบ นี่ครับ กำลังเริ่มจูนแล้วครับ อันนี้ไกเริ่มจูนด้านหลังก่อนนะครับค่อยไปจูนด้านหน้า ตอนนี้กำลัง จับกราฟเบิ้งครับเริ่มจูน นี่ เดี๋ยวรอมาฟังตอนจูนแล้วอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวยี่ ต่อคลิปให้ครับแป๊บนึงครับ อันนี้เดี๋ยวเช็ครอบแรกครับค่อยจูนไหมลองเปิดเพลงมึงครับ เออได้ครับ อยู่นี่ส่วนมากไอ้จูนได้ยามมื้อแลงครับลมมันค่อยนิ่งครับ นี่ครับหลังจากเปิดเพลงฟังรายละเอียดแล้วก็อี จูนเก็บอีกรอบนึง กำลังซูซี่ครับลูกพี่ว่าซูซี่ท่านลูกพี่ว่า นี่ครับกันส่วนก้านกล้วยให้อาจารย์สัญญาไปกะ กลับมาฮอดบ้านแล้วครับตอนนี้ กลับมาฮอดบ้านแล้ว ลูกพี่ออกมาว่างให้ลูกพี่อ่อน เฮ็ดงานซอยครับ และให้อาจารย์สัญญาไปงานแทนครับ เพื่อเฮ็ดรถสาวน้อยให้มันแล้วภายในมื้อนี้ครับ แป๊บหนึ่งนะครับขอหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปเลื่อนรถให้ ลูกพี่กันลูกพี่เขาก็ได้ติดรถ คันหนึ่ง